สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีตอนดึกเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกๆท่าน เป็นจังใดท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา ตุยมืดเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมา ชุดเต็มหนูน้อยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยตายคือกันท่านผู้ชม เข้าป่าเข้าดงง่ายทองง่ายใสท่านผู้ชม เอาสู่กันต่อเนาะท่านผู้ชมงวดวันพุธมื้ออื่นสำหรับคลิปนี้มาแล้วท่านผู้ชม ตามต่อลาวพัฒนาพ่อ กม.10กันเลยเนาะค่ะเนาะเอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทาง มาเบิ่งกันก่อนเนาะค่ะเนาะมีสำนักใดเขาแน่ เก็บเกี่ยวข้อมูลไว้ตามต่องวดหน้ากันต่อเนาะท่านผู้ชมล่าสุด ผลงานลาวพัฒนาปู่สังขะ ปู่สังขะเจาะแตกเด้อท่านผู้ชม 42 ตรงๆ เลขเด่น 4 5 6 เข้าไปที่เด่น 4 เจาะแตก 42 ท่านผู้ชม ตามต่องวดวันพุธเนาะค่ะเนาะปู่สังขะ เข้าแน่อยู่ดิท่านผู้ชม เข้าแน่อยู่สองสามสำนักอยู่ที่เจาะแตกท่านผู้ชม ส่วนใหญ่จะเข้าแต่เลขเด่นเด้อค่ะเด้อสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรดับเด้อท่านผู้ชม เป็นสูตรดับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง หรือว่าดับหลักร้อยลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยว่าอยู่ว่าเมื่อวานนี่4ก็เป็นตามาอยู่ท่านผู้ชมหลุด4แล้วก็แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขดับนี่มันหายไปตั้งหลายงวดท่านผู้ชมบ่มาจากงวดเลย กลับเข้ามาแล้วเด้ท่านผู้ชม เลขดับนี่ มันกลับเข้ามาแต่ว่ามันดับหลักหน่วยหลักร้อยแม่นบ่ท่านผู้ชม มันกลับมาอยู่หลักสิบหลักสิบบน นี่ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งบ่พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไปไล่เบิ่งสถิติเด้อค่ะเด้องวดนี้ดับ0มา06 เฉพาะหลักหน่วยล่างกับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ หลักอื่นไปได้ อันนี้พูดถึงว่าเลขดับมันเด่นมาหลักอื่นเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ดับ 3 บ่มาจักหลัก งวดนี้ดับ 1 บ่มาจักหลัก ดับ 5 บ่มาจักหลัก ดับ 0 บ่มาจักหลัก ดับ 8 บ่มาจักหลักท่านผู้ชม เริ่มกลับมาอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายไปห้างวด งวดนี้ได้ดับ 3 หน่วยกับหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ กลับเข้ามาหลัก 10 บนท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งบ่ท่านผู้ชม งวดนี้ได้ดับ 9 กลับเข้ามาหลักหน่วยบนท่านผู้ชม อยู่ข้างบน งวดนี้ได้ดับ 2 กลับเข้ามาอยู่หน่วยบนอีกแล้วท่านผู้ชม กลับเข้ามาอยู่สามงวด บัดที่นี่ถัดมาดับ 6 หายไปแล้วท่านผู้ชม เลขดับหายไปแล้ว ดับ 6 บ่มาจักหลัก ถัดมาดับ 0 บ่มาจักหลักท่านผู้ชม ถัดมาดับ 1 บ่มาจักหลัก ดับ 3 บ่มาจักหลัก ดับ 4 บ่มาจักหลักท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดนี่เป็นคือกันเลยเนาะท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายไปห้างวดบ่มาจักหลัก บัดที่นี่ล่าสุดดับ 4 หนูน้อยคิดว่าอยู่ว่าเลข 4 มันเด่น กลับมาอีหลีท่านผู้ชม แต่คาดบ่ถึง ชุดลาวพัฒนาชุดเต็ม ก็มีหลาย 4 อยู่ แต่ว่าบ่มี 42 เพราะว่าเลขเด่นหนูน้อยบ่มี 2 เลยท่านผู้ชม เลขออก 42 82 82 42 ท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชม งวดนี้ 3 นี่มันก็น่าจะรูดได้นะท่านผู้ชม 3 ถ้าเลขดับมันกลับเข้ามาแล้ว มันก็อยากจะเดินต่อนะท่านผู้ชม แอดมินว่าเอาไปรูดได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดวันพุธเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยเฮ็ดออกมาแล้ว ดับหลักหน่วยล่างก็คือหลักร้อยลาวพัฒนานะคะ สำหรับเลขดับงวดนี้ได้ดับ 3 เอาไปวางใส่หลัก 10 ล่างกับหลักหน่วยหลัก 10 บน ส่วนใหญ่ถ้าเลขดับลาวมา ส่วนใหญ่ตามทางสถิติก็สิมาบนเนาะท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับเลขดับหลักร้อยลาวพัฒนานะคะ ก็คือหลักหน่วยล่าง ต่อมา พ่อ กม. 10 พ่อ กม. 10 เจาะแตกเด้อท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา เด่น 1 กับ 2 เข้าที่เด่น 2 เจาะแตก 24 ตัวกลับ หลักหน่วยบนล่างของพ่อหลุดท่านผู้ชม หลักหน่วยของพ่อหลุดไปอยู่หลัก 10 หลุดไปอยู่หลัก 10 เด้อท่านผู้ชม พ่อเจาะแตก สำหรับคลิปนี้ก็สิมาวางของพ่อเด้อค่ะเด้อ พ่อ กม. 10 มาแล้ว ปล่อยต่องวดนะคะ ท่านใดบ่ทันได้นอนมาเก็บเกี่ยวข้อมูลเด้อค่ะเด้อ แม่เอฟซีเข้าเด่น 4 เลขเด่นแม่เอฟซีกลับมาเดินดีแล้วเด้อค่ะเด้อ อย่าเผลออย่าพลาด อย่าถิ่มอย่าปาท่านผู้ชม แต่ละเซียนแต่ละสำนัก เลขเด่นเดินดีเด้อค่ะเด้อ แม่นางท่านผู้ชม แม่นางเลขวิ่งเข้าที่ 28 28 82 เลขติดเข้าที่เด่น 4 เจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งบ่เข้า รวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นหกสูตรหนูน้อยนี่เด่นเดินดี เดินติด 14 งวดติดท่านผู้ชม บ่ยอมหลุด เอาท่านผู้ชม บ่แม่นสิเดินดียาวอยู่บ่ เลขเด่นเดินดีนี่ เข้าไปที่เด่น 8 เลขติดหลุดท่านผู้ชม หลุดสองงวดติด งวดที่สามยังบ่เคยเด้อท่านผู้ชม งวดที่สามยังบ่เคย คิดว่างวดวันพุธนี่น่าต้องมาแล้วท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวหลุด สองตัวสุดสองเข้าที่เด่น 4 เนาะท่านผู้ชม แม่นบ่ เลขมันเด่น 4 4 กับ 3 กับ 5 มา 4 3 บ่ยอมมา บ่แม่น 3 สิมาเตะดากมื้ออื่นนี่บ่ท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกัน 3 กับ 8 เป็นเลขเด่นที่มาได้หนึ่งตัว แต่เป็นเลขดับคู่ ดับเอาอยู่เด้อค่ะเด้อ 38 83 เป็นเลขดับคู่บนล่าง ดับผ่านเด้อค่ะเด้อ หลักร้อย หลักร้อยงวดนี้บ่มาหลักร้อย ไปหลักสิบบนเลยท่านผู้ชม หลักร้อยสูตรนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีแนมเป็นเลขเด่นไปได้ทุกหลักเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเน้นไว้หลักร้อย เอามาเทียบใส่กันท่านผู้ชม เทียบใส่กัน น่าเสียดายเลขในตารางบ่มี 2 นะคะเนาะ คันมี 2 ก็บ่พลาดท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกเข้าแต่เลขเด่นเด้อค่ะเด้อ แอดกาแฟดำท่านผู้ชม แอดกาแฟดำเจาะแตกอีกแล้วท่านผู้ชม แอดกาแฟดำ ตามกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ เด่น 2 รอง 6 เข้าไปที่เด่น 2 เจาะแตก 24 42 24 ตัวกลับเนาะท่านผู้ชม เอาสำหรับงวดหน้าตามต่อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนัก บ่หมานดอกท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยตายเมื่อวานนี้ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ เลขออกแต่โตเก่าท่านผู้ชม คิดบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ เลขออก 8242 ท่านผู้ชม 8242 มีท่านใดได้อยู่บ่ท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็สิบ่ได้กันเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขเด่นลาวพัฒนาพ่อ กม. 10 แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางพ่อ กม. 10 เด้อค่ะเด้อ งวดนี้ได้เด่น 0 กับ 8 จับคู่มี 08 18 28 38 48 40 47 49 41 และ 39 ต่อมาหน่วยบนล่าง สำหรับหลักหน่วยบนล่างของพ่อหลุดมาสองงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม สำหรับหลักหน่วยของพ่อหลุดมาสองงวดเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่าง มันไปหลัก 10 เด้อท่านผู้ชม อย่าลืมกลับตัวไปนำเด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยบนล่างนะคะ งวดนี้ได้เด่น 3 4 0 1 2 กลับตัวไว้นำเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยของพ่อมันหลุดไปหลัก 10 ท่านผู้ชม หลุดไปหลัก 10 กลับตัวไว้นำเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาท่านผู้ชม ดับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ ดับร้อยหน่วยล่างนะคะ ลาวพัฒนา คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ